ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้ ชาวลัคนาราศีเมษดวงการงานในช่วงเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีเมษช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหลังขดหลังแข็ง หรืออาจจะต้องวิ่งงานค่อนข้างมากสักเล็กน้อย อาจจะมีบางช่วงที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการงาน หากคุณชาวลัคนาราศีเมษทำงานเกี่ยวกับธุรกิจที่บ้านหรือธุรกิจครอบครัว หรือแม้กระทั่งทำงานเกี่ยวกับคนใกล้ชิด ช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะเหนื่อยสักเล็กน้อยก็ตาม ช่วงนี้การงานของคุณอาจจะมีหน้าที่การงานหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบ แต่คุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวในเรื่องของการทำงาน การทำงานช่วงนี้แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณก็จะทำได้อย่างประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับ ช่วงนี้มีโครงการต่างๆ เกี่ยวเรื่องของการงานของคุณได้เป็นอย่างดีทำให้คุณนั้นมีวางแผนกับคนใกล้ตัวในเรื่องของการทำงาน ที่จะสร้างอาชีพคุณนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ และคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณตั้งใจในช่วงเดือนกันยายนนี้ ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้ ในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยจะมีโชคลาภเข้ามาพอสมควร แต่ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกันยาจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่าย ที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นในช่วงนี้หากเก็บออมหรือวางแผนทางการเงินให้ดี คุณก็จะประสบความสำเร็จและผ่อนคลายในเรื่องของความเครียดในเรื่องของการเงินไปได้มาก ช่วงนี้การเงินของคุณนั้นจะมีหลายทิศหลายทางที่เข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอย และคุณก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือคนรอบตัวก็อาจเป็นไปได้ การเงินหากชาวลัคนาราศีเมษคนใดที่ค่อนข้างจะติดขัดในเรื่องของปัญหา ช่วงนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณอย่าแบกรับภาระค่าใช้จ่ายจนเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นเหนื่อยได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่ยังโสด คนที่ยังโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะได้พบปะเจอกับคนมากหน้าหลายตาในการเดินทางหรือในการพบปะเจรจาพูดคุยกับใคร แต่โดยภาพรวมแล้ว คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่ถูกใจคุณเองมากนัก อาจจะต้องมีการปรับลดสเปคความต้องการของคุณไปบ้าง ก็อาจจะมีโอกาสได้ แต่สำหรับบางคนของชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ บางคนอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่าการหาคู่ ก็อาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของการหาคู่ในช่วงเดือนนี้สักเท่าไหร่นัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีเมษคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันมากนัก ความรักความผูกพันอาจจะเจือจางลงไปบ้าง แต่ก็ยังสามารถที่จะกลับมาฟื้นหรือปรับความเข้าใจกันทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้ความรักความสัมพันธ์กับคู่ของคุณนั้นกลับมาสุขหวานชื่นอย่างที่คุณเคยเป็นมา หรือมีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆที่จะมีโอกาสทำให้คุณนั้นได้พักผ่อนหย่อนใจมากเป็นพิเศษ แต่ดวงความรักช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกัน